วิทยาลัยสันตพล จัดกิจกรรมปลูกข้าวอินทรีย์ไรซ์เบอร์รี่ เทิดไท้องค์ราชัน STU Rice Berry Glory the King โดยอาจารย์กรรณิการ์ นันทโพธิเดช อธิการบดีวิทยาลัยสันตพล ได้นำคณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากรและนักศึกษา ร่วมกันปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่ ที่แปลงนาสาธิตด้านหน้าทางเข้าวิทยาลัย วิทยาลัยสันตพลได้ให้การบริการวิชาการสู่ชุมชนเป็นประจำทุกปี การพัฒนาภาคการผลิตข้าว ให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวในจังหวัดอุดรธานีและใกล้เคียง สามารถมีรายได้จากการปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่อย่างต่อเนื่อง และยั่งยืน และวิทยาลัยสันตพล โดยอาจารย์ภานุมาศพุทธแก้ว หัวหน้าโครงการวิจัย ได้รับงบประมาณทุนวิจัยเรื่อง การส่งเสริมการปลูกข้าวอินทรีย์ไรซ์เบอร์รี่ ด้วยวิธีผสมผสาน จากสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา ประจำปี 2559
วิทยาลัยสันตพลระดับปริญญาตรีนะครับ ก็ได้ให้บริการวิชาการสู่ชุมชนนะครับ ในการที่จะร่วมกันแก้ปัญหาแล้วก็พัฒนาภาคการผลิตข้าวนะครับ จึงได้จัดโครงการนะครับ ปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ เพื่อเทิดไท้องค์ราชันนะครับ ได้ร่วมกับเครือข่าย ทางจังหวัดอุดรธานี แล้วก็สกลนครนะครับ แล้วก็ด้วยวิสัยทัศน์ของผู้บริหารวิทยาลัยนะครับ วันนี้เราก็ได้มาจัดทำแปลงนาสาธิตปลูกข้าวอินทรีย์ไรซ์เบอร์รี่ขึ้นนะครับ โดยการนำของท่านอธิการบดีวิทยาลัยสันตพลของเรานะครับ ทั้งนี้วิทยาลัยสันตพลก็ยังได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสกอนะครับ ที่จะทำการวิจัยส่งเสริม การปลูกข้าว อินทรีย์ไรซ์เบอร์รี่ในเขตพื้นที่รอยต่อจังหวัดอุดรธานีและสกลนครครับ จึงได้จัดโครงการดีๆ อย่างนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้ ประชาชนและผู้สนใจทั่วไปรวมทั้งนักศึกษาภายในวิทยาลัยของเรานะฮะภายในวิทยาลัยสันตพลของเราเนี่ย ได้เรียนรู้ในการปลูกข้าวอินทรีย์ครับผม
ทั้งนี้ได้เชิญผู้นำเกษตรกรกลุ่มปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่บ้านเชียง จังหวัดอุดรธานี และผู้นำกลุ่มปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่ บ้านค้อใต้ หนองกุง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร มาร่วมให้ความรู้ด้านการปลูกข้าว การบำรุง และการเก็บเกี่ยวแก่น้องๆนักศึกษาอีกด้วย
ผม เป็นตัวแทนเกษตรกร แล้วก็ ทำธุรกิจ เรื่องด้านการตลาดด้วยครับ เพราะว่าผมมีโรงสี มีเครื่องแพ็คเครื่องอะไรทุกอย่างนะครับ พร้อมกับทีมงานของอาจารย์พนมาศก็เข้าร่วมโครงการด้วยกัน ราคาประกันถ้าเป็นข้าวพันธุ์จากกลุ่มของผมนะครับ พวกผมจะรับซื้อในราคาประกันตันละ 15,000 บาทครับผม
เป็นแนวทางหนึ่งที่จะทำให้เกษตรกรของเราได้เข้าร่วมและก็สนใจในการปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่ ซึ่งเป็นข้าวที่ตลาดกำลังต้องการนะครับ ต่อไปนี้ชาวนาของเราจะได้ไม่มีความยากจนอีกต่อไป เมื่อเข้าร่วมกับโครงการนี้แล้วครับ เพราะว่าข้าวชนิดนี้เป็นข้าวที่ ตลาดเขาต้องการมากครับ